นื่องนะคะ เอ่อ สำหรับนักศึกษาภาคปกติเนี่ย ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในในเทอมหน้าที่เป็นเรื่องของภาคสนามเนี่ย ตามแผนก็คือจะมีสอง สองลักษณะพอดีครูไม่ได้ใส่มาเนาะ นักศึกษาสามารถที่จะเลือก ฝึกประสบการณ์วิชาชีพก็ได้ หรือ อีกอันนึงที่มันจะขึ้นในแผน ในการลงทะเบียนก็คือจะขึ้นสหกิจศึกษา นะคะ มันจะมีสองตัวให้เลือกคือฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ห้าหน่วยกิต ห้าหน่วยกิต และสหกิจศึกษา หกหน่วยกิต จะมีให้เลือกสองตัว นักศึกษาสามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่งได้ ในการที่จะ ออกภาคสนาม นะคะ ตอนนี้ระบบของการปฏิบัติงานที่สถานประกอบการมีสองแบบอย่างที่บอกคือฝึก ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่พวกเรารู้จักก็คือฝึกงาน อันที่สองเราเรียกว่าการปฏิบัติสหกิจศึกษา นะคะ เอ่อ ถ้าเราได้ลองคุยหรือรุ่นพี่เคยมาเล่าให้ฟังเราอาจจะเคยได้ยินเนาะที่รุ่นพี่ ที่รุ่นที่แล้วเนี่ย มีบางส่วนที่เขาไปออกปฏิบัติงานแบบสหกิจศึกษา นะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะลงรายละเอียดเดี๋ยวขอเล่าก่อน ฝึกประสบการณ์ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพกับสหกิจต่างกันยังไง ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ห้าหน่วยกิต เวลาไปหาที่ฝึกงานนักศึกษาหาเอง นะนักศึกษาหาเองหาข้อมูลเองติดต่อประสานงานเองทุกอย่าง แล้วถ้าไปแล้ว สิ่งที่ไปฝึกมันไม่ตรงกับ ตอนที่ไปคุย อันนี้ครูก็ช่วยไม่ได้ ถือว่านักศึกษาไปหามาเอง อาจจะมีผลก็คือเวลาอาจารย์นิเทศไปนิเทศแล้วพบว่าการฝึกมันไม่ตรงกับที่เราแจ้งไว้อาจจะมีปัญหา อันนี้กรณีที่หนึ่ง สอง เราเรียกว่าสหกิจศึกษา อันนี้เป็นรูปแบบของการปฏิบัติงานณสถานประกอบการเหมือนกัน นะคะ แต่หน่วยกิตเยอะกว่าคือหกหน่วยกิต นะ ชั่วโมงในการฝึกมากกว่ากันนิดหน่อย นะคะ มากกว่ามากกว่าการฝึกงานนิดหน่อย แต่การไปสหกิจศึกษา นักศึกษาไม่ต้องหาที่ฝึกเอง นะคะ หลักสูตร จะเป็นคนคัดเลือก ดูตามความสามารถความพร้อมความถนัดของนักศึกษา แล้วหลักสูตรจะดูเลือกสถานประกอบการให้ นะคะ หรือนักศึกษาอาจจะไปติดต่อเองก็ได้ว่าอยากไปที่เนี้ย แต่ว่าอยากจะไปไปทำงานแบบสหกิจไม่ใช่ฝึกปกตินะ แต่ไปสหกิจศึกษา หลักสูตรนะคะ ก็คือครูเนี่ย จะไปคุยกับหน่วยงานให้ว่านักศึกษาจะ ปฏิบัติแบบสหกิจศึกษา นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นการเข้าสหกิจศึกษาเนี่ย มันจะมีความชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัติงานที่มันสอดคล้องและตรงกับการทำงานการเรียนของเรา นะคะ แล้วมันก็มีประโยชน์เรียกง่ายว่า มีมีประโยชน์ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันค่อนข้างตรง กับสาขา แล้วก็การันตีได้ว่าถ้านักศึกษาไปแล้วจะมีพี่เลี้ยงดูแล นะคะ เอ่อจะมีการมอบหมายงานที่สอดคล้องกับ สาขาวิชาแน่นอน นะคะ ทีนี้ ถามว่าสองอย่างเนี้ย ต่างกันยังไง เอ่อในองค์กรสมัยนี้นะคะ บริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเขาเห็น ทรานสคริปต์หรือ เอ่อเขาเรียกอะไร ทรานสคริปต์นักศึกษา นะคะ ว่าเรียนอะไรมาแล้วเขาเห็น สหกิจศึกษา เขาจะเกิดความมั่นใจว่านักศึกษาคนนี้ได้ผ่านการปฏิบัติงาน ที่มีความเข้มข้น นะ เพราะว่าสหกิจศึกษาเป็นที่ยอมรับทั้งประเทศเลยว่า คือกระบวนการของการฝึกณสถานประกอบการที่มีระบบและมีพี่เลี้ยง นะคะ ดังนั้นเนี่ยถามว่าคนที่เข้าสหกิจเนี่ย จะได้รับประโยชน์อะไรก็คือจะได้รับการดูแลจากหน่วยงาน อาจจะมีค่าตอบแทน นะคะ บางที่นะ บางที่อาจจะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ มีเรื่องของค่าตอบแทน มีพนักงานพี่เลี้ยง คอยดูแลอย่างชัดเจน มีการมอบหมายเรื่องของ เอ่อการปฏิบัติงานหรือว่าโครงงานที่ให้นักศึกษาทำ นะคะ ซึ่งไม่ต้องตกใจว่า เอ้ยทำโครงงานอีกแล้วเหรอ เพราะเวลาที่ไปสหกิจครูจะจับอย่างนี้ค่ะ ครูอาจจะให้ไปที่นึงเนี่ย สองถึงสามคน นะ แล้วเวลาทำโครงงาน คือนักศึกษาก็ไปไปปฏิบัติเหมือนฝึกงานนี่แหละ แต่สิ่งที่มันเพิ่มมาคือหน่วยงานเขาก็จะมอบหมาย โปรเจกต์เล็กๆให้เราหนึ่งชิ้น นะคะ แต่ว่าโปรเจกต์ตรงนี้นักศึกษาสามารถทำร่วมกันเป็นกลุ่มได้ ที่ผ่านมาครูเล่าให้ฟังเนาะมีปีที่แล้วนะคะ สหกิจศึกษาเนี่ยหลักสูตรเราส่งไปประมาณมีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการสักเกือบ เกือบเกือบยี่สิบคนเนาะคุณจำตัวเลขไม่ได้แล้ว ไปที่ไหนบ้าง มีไปโรงพยาบาลมทสประมาณ หก หกหรือเจ็ดคน เขาก็แยกเป็นสองโปรเจกต์เลยนะคะ เขาก็ไปวิเคราะห์ว่าจะทำอะไรโปรเจกต์กลุ่มหนึ่งเขาก็ไปทำเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์ ตอนนั้นมทส โรงพยาบาลมทส กำลังจะไปเปิดที่เดอะมอลล์ เขาก็มอบหมายงานให้โปรเจกต์นักศึกษาสามคนเนี้ยทำเรื่องสื่อประชาสัมพันธ์ ไปอัดวิดีโอตัดต่อนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาถนัดเรื่อง ไอ โอ ที เรื่องของโปรแกรม เขาก็ไปพัฒนาระบบการแจ้งเตือนยานะใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้ามาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย แล้วโปรเจกต์ฉันต้องทำคนเดียวเหมือนโปรเจกต์ไหมบอกก็คือทำเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงนะ มีพี่เลี้ยง มีผู้ที่เชี่ยวชาญก็จะคอยแนะนำ พี่เลี้ยงเขาก็จะคอยแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติงานให้พวกเรานะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้เกิดประโยชน์กว่าการฝึกปกติ ถามว่ากลุ่มไปสหกิจเนี่ยทำแต่โปรเจกต์อย่างเดียวไหมบอกไม่ใช่นะ ก็ต้องฝึกงานเหมือนที่เขามอบหมาย เช่นนักศึกษาก็ทำงานในแผนกนี่แหละ อยู่ ไอ ที Support ใช่ไหมอ่ะคุณก็ต้องไปเดินสายแลนไปติดตั้งคอมซ่อมคอมปกติ แต่ว่าที่มอบขึ้นมาคือต้องทำโครงการให้เขาหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะเล็กๆนะคะเนี่ยคือสหกิจศึกษา ดังนั้นกลุ่มที่เป็นสหกิจศึกษาเนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มพิเศษเลย เป็นกลุ่มที่เมื่อเข้าโครงการแล้วนะคะ กระบวนการทั้งหลายเดี๋ยวมหาลัยจะจัดให้เพิ่ม จัดเสริมให้เพิ่มเติมนะ ฝึกงานเอ่อปฏิบัติสหกิจเสร็จกลับมานะคะ สอบอะไรเรียบร้อย ได้รับวุฒิบัตรด้วย ได้รับใบประกาศด้วยว่าผ่านโครงการสหกิจ ซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะถือใบเนี่ยเป็นใบเบิกทางเวลาไปสมัครงานเนี่ย ไปที่ไหนก็บอกเขาเลย นี่ค่ะ หนูเคยผ่านสหกิจที่นั่นที่นี่นะคะ ซึ่งมันจะเป็นการการันตีความความสามารถในการปฏิบัติงาน เพราะหน่วยงานเขาจะเขาจะเชื่อมั่นในระบบของสหกิจนะ ส่วนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพมันมันก็เป็นการไปฝึกสถานประกอบการนี่แหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีตัวการันตีว่าคุณทำโปรเจกต์ให้เขานะคะ หรือคุณมีโครงการอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่มีตัวบ่งบอกนะคะ ดังนั้นครูก็เลยจะเชิญชวนพวกเราเนาะ ลองกลับไปตัดสินใจว่าถ้าใครนะคะ อยากจะเข้าสหกิจศึกษาเดี๋ยว เดี๋ยวทางหลักสูตรน่าจะประชุมแล้วก็แจ้งเรื่องนี้อีกรอบหนึ่ง ให้ไปคิดเผื่อเลยว่าถ้าสนใจขอให้เก็บสหกิจเอาไว้ในใจด้วย แล้วมาเดินมาบอกครูก็ได้อาจารย์ครับ อาจารย์คะหนูสนใจสหกิจ